เพื่อนๆครับพบกันอีกแล้วนะครับผมกับเด็กวานซืนนะครับเด็กที่มีใจรักในพระเครื่องนะครับ แล้วก็เครื่องรางของขลังทุกอย่างที่มีพุทธคุณนะครับแล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เชื่อว่าการทำดีย่อมได้ดีนะครับฉันใดก็ฉันนั้นนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับเด็กวานซืนจะพามาดูเหรียญรุ่นหนึ่งครับที่มีประสบการณ์มากนะครับช่วงนั้นสมัยปีสามกว่านะครับประสบการณ์มากมายแล้วก็ทำให้เหรียญรุ่นนี้ ราคาขึ้นไปสูงมากแล้วก็ทำให้เหรียญเก๊ออกมาเยอะเหมือนกันนะครับ อี พี นี้เราจะไปดูพุทธศิลป์ความสวยงามนะครับอ่าแล้วเลี่ยนแท้เก๊อย่างเงี้ยก็อยู่ที่ความเชื่อของใครต่อใครนะครับ เราก็จะ อิงไปทางพุทธศิลป์ที่สวยงามครับเหรียญนี้นะครับเพื่อนอาจจะบางคนอาจจะมีเหรียญนี้แล้วก็ได้ชมได้ส่องกันหมดแล้วนะครับแต่ว่าเด็กวานซืนก็เพิ่งจะได้มาเนี่ยครับก็เลยมาส่องมาลงนะครับในเด็กวานซืนให้ฟังให้ชมกันนะครับผมอ่ามาชมด้วยกันนะครับ นี่ยังเป็นเหรียญเนื้อเดิมอยู่นะครับนี่อ่านะครับ เหรียญรุ่นรับเสด็จนะครับ ต่างท่านนะครับยี่สิบหกมิถุนายนสามหกครับ ตาปั๊มต้องเป็นตัวตอกนะครับนี่เหรียญพ่อคูณแล้วก็จะมีนี่ครับตรงนี้ก็คือนี่ อแตกนะครับจะเป็นรุ่นอแตกนะครับ ท่านจะพากันเล่นกันว่าอแตกยอจุดจะเก๊นะครับ ดูด้านหลังนะครับ พุทธศิลป์ความสวยงามนะครับ นี่ครับ สำหรับอจุดไออจุด นะอจุดยอจุดอะไรนี้นะครับที่เขาบอกกันก็เป็นอแตกยอจุดอะไรพวกนี้ ถ้าเป็นเหรียญเก๊ก็จะมี ตัวเป็นจุดอยู่ใต้ยอยักษ์ตัวนี้นะครับแล้วก็มีจุดใต้ยอยักษ์ตัวนี้ก็มีจุดบนตัวทหารนี่ครับเป็นทอจุดนะครับถือว่าเป็นเหรียญเก๊นะครับ ก็มีแค่นั้นนะครับส่วนอีกเหรียญจะแท้เก๊ก็อยู่ที่ พิจารณาของเราครับพอเวลาเราเช่าหาก็ ใช้เงินเราเช่าหานะครับอันไหนที่เป็นความสุขทางใจแล้วก็เชื่อตรงไหนก็ทำนี้ครับดูรอยตัดนะครับ รอยตัดของปีสามกว่าจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นทรายสายเม็ดทรายนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นเกงมาจะหยาบไปทางนั้นนะครับ จะมีตัดลึกตัด สูงตัดต่ำบ้างเป็นธรรมชาติของเหรียญนะครับในยุคนั้นนะครับ อ่านะครับ ยังรอยกินของขอบเหรียญนะครับดูครับกินไม่สนิทนะครับ กินบางก็กินสุดบางก็กินไม่สุดบางก็ตัดไปนิดนึงแล้วก็ต้องเหลือปลายนะครับ เป็นเม็ดทรายแตกๆนะครับใส่ลงไปนั่นคือเหรียญของยุคนั้นนะครับ ด่านคุณทศนี่พื้นผิวเหรียญนะครับตึงเรียบนะครับ อ่าผิวเหรียญตึงนะครับ สวยนะครับลมดำสวยหูเหรียญไม่มีการถอดไม่มีการแกะมาก็โอเคนะครับ นี่รอยต่อโค้ดก็ต้องดุ้งมาดังๆเลยนะครับ หูเหรียญสวยงามหูเหรียญเดิมๆนะครับ ครับแต่สินเหรียญนี้ยังอยู่ครบนะครับผม ให้เราเช่าหาให้เรา นี่ได้ครับเหรียญแท้ที่มีพุทธคุณนะครับ รับเสด็จสองแปดสามหกนะครับ นะครับ ก็ดูที่ความคมชัดนะครับในตาท่านเส้นผมนะครับเส้นเกศา จากข้างหูข้างอะไรตรงนี้ครับต้องมีเส้นเสี้ยนเส้นกระแสวิ่งนะครับตามขอบเหรียญนะ พลิกเหรียญดูแล้วก็จะเจอครับอืม พลิกหาเออนะครับหาเส้น ก็จะเจอนะครับเห็นไหมเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับ เป็นนะครับ เสียงเส้นกระแสวิ่งให้เราเต็มนะครับเต็มเหรียญนะครับเดี๋ยวแป๊บ เส้นเสียนวิ่งตามขอบตามตามพื้นเหรียญไหมครับ แต่ตรงขอบนี้ครับขอบด้านหลังนี่ขอบก็จะมีรอยปิ้นรอยอะไรขึ้นมาธรรมชาตินะครับขอบเหรียญนะครับเพราะว่าเป็น เอกลักษณ์หรือว่าเบสิกของเหรียญเนี่ยของเหรียญที่มันเป็นเหรียญปั๊มนะครับผมก็มีเส้นรอยกระแสวิ่งนะครับความเครียดของนะครับของเหล็กนะครับก็วิ่งเป็นกระแสเป็นสายฝนเป็นอะไรแล้วแต่เราจะเรียกนะครับผม นี่ครับเส้นกระแสเป็นพื้นเหรียญเยอะนะครับ แล้วก็มีขอบขอบก็จะมีปิ้นออกมานิดหน่อยนะครับออกมา ธรรมชาติของเหรียญนะครับอ่าของหลวงจอก็ไม่มีห่วงก็ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับ ครับพุทธศิลป์ความสวยงามนะครับ ครับเหรียญ หลวงพ่อคูณนะครับผมรุ่นรับเสด็จนะครับผมปีสองห้าสามหกนะครับ ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยครับเป็นกำลังใจให้น้องใหม่ในวงการพระมีกำลังใจต่อสู้ต่อไปครับเพื่อผดุงวงการพระไว้เพื่อลูกหลานของเรานะครับขอบคุณมากครับนะครับเพื่อนๆ อี พี นี้นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ